สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็น บอกวิธีการเนาะควบคุมระยะไกลเหมือนเดิมนะครับ เพื่อแก้ปัญหาให้ลูกค้าท่านใดที่ ติดตั้งโปรแกรมไม่ได้นะครับ เราก็จะมีบริการ ควบคุมระยะไกลเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็เป็น Windows 11 Pro เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ Windows 11 Pro นะครับ วิธีการก็คือทางร้านจะส่งลิงก์โหลดไฟล์ไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านก็เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นใช้เป็น Google Chrome นะครับ Google Chrome วิธีการก็คือคลิกตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้ขึ้นมา RUSTDESK ก็คลิกตรงจุด 3 จุดนี้นะครับ การทำงานเพิ่มเติมนี่นะครับ กด แล้วก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่ครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาเนาะเราก็เอาไปเดสก์ท็อปเลยก็ได้ครับ ถ้าเป็นไม่มีโปรแกรมโหลดก็จะขึ้นแบบทั่วไปนะครับ อันนี้แนะนำเอาเดสก์ท็อปเลยครับ จะได้ง่ายๆ ลูกค้าจะได้ทำงานง่ายๆนะครับนี่นะครับ กดโหลดครับ ถ้าเป็นโปรแกรมทั่วไปก็จะโหลดขึ้นมาทั่วไปนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ ก็ลองดูเอานะครับ นี่ครับ ก็จะไฟล์ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ รอสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ WinRAR แล้วก็ extract here นะครับ กดมา ก็จะมีไฟล์ขึ้นมานะครับ รอสักเล็กน้อย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี WinRAR ก็ต้องโหลดมานะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ถึงจะสามารถแตกไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ วิธีการติดตั้งก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับโฟลเดอร์นะครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ ดับเบิลคลิกอีกรอบนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้งานได้แต่ว่ายังไม่จบนะครับ เราก็จะใช้งานได้เลย ทีนี้เราก็มากดติดตั้งอีกรอบตรงนี้นะครับ จึงจะแบบใช้งานได้จบๆนะครับ คือจะทุกครั้งที่เปิดเครื่องก็จะติดตั้งก็จะทำงานได้เลยนะครับ อันนี้ยุบออกไป แล้วก็มากดนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ กดยอมรับและติดตั้งนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแล้วก็กดใช่หรือว่าเยสนะครับ นี่ครับขอรอสักเล็กน้อยครับ ไม่นานมากนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ระหว่างนี้โปรแกรมก็จะติดตั้งไปนะครับ ซึ่งจะทำให้ผมสามารถควบคุม คอมพิวเตอร์ของลูกค้าได้สามารถแก้ไขปัญหาให้ได้นะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ จะมีหน้าจอเปิดขึ้นมานะครับนี่นะครับ ให้ลูกค้าถ่ายตรงนี้นะครับ ID แล้วก็รหัสผ่านมานะครับ ถ่ายแล้วก็ส่งมาได้เลย แล้วทางผมก็จะ ดำเนินการ เชื่อมต่อให้แล้วก็แก้ปัญหาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ